สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเบิดสมองสบอนเบิดสุขุสุคน พอๆกับซองเอิญคือเก่าพี่น้องเอ้ยต้นข้อบนนี้เนี่ยนะ มีแมงแคงบ่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
จากพากันมายังดอกพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าน้องเคยพี่น้องหน้าวัด เออหน้าแฟนน้องอันนี้ ก็มาหอดพี่น้องเอ้ยเดือดแดดซะ จะสิพากันมายังดอกเราเบิ่งเราส้มเราหลุ่นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ หากก็มาหอด บรรยากาศ ลมไว้เอา มันลงหนองหัวนั่น ไปเถอะ
เปิดเครื่องเข้าไปคือคือแบบ
ย่างเดียว มักโม่นี่นี่ตรงว่าว่าเที่ยงอันนั้นเขานะ ชวนนี้ นี่ใช่
มาดูนี่
แม่น้องแทนก็พ่อน้องแทนก็มานำพี่น้องเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
จักพากันลูมมายังดอก
โอ้ตัวนี้ใหญ่ดิเบิ่งหันตัวใหญ่ โอ้ใหญ่อีหลี
โอ้ยตัวตัวนี้กบจิกกระสามนี่แล้ว
เอามันไปได้กระป๋อม
คือบ่ขึ้นน้ำเบิ่งนี่
ได้กิ้งก่ามานำ
โอ้ย
สูงบ่
กบใหญ่กบสูง
เบิ่งหันตัวใหญ่ดิ
ของเนี่ยเป็นยังไง
โอ้ยใหญ่สิ
เอามาอย่างของ
ไปกระปอง
กิ้งก่า
เอา
ก็ปลอม
แถวนี้ลายไปจังเนาะ
กับอาลีกมากระทุนจะถือมานำอยู่
บ่ได้ถือ
โอ้ย
เอา
อืม
กระปองกับผมมีแล้วแล้วกูว่าจะไป
หาอยู่โอ้ยใส่ถุงแล้ว
เจอตาโลดนะ
ได้กิ้งก่าสะพอคล้องหึงมาหึง
เข้าบ้านบ่เนาะ
จะพากันลูมายังเนาะ
ต้นใกล้กันบ่อยู่
มาใส่น้องนะนี่
โอ้ยลม
โควิลมค่ะ
อัน เบิ้งหมอหมอวะเรียกหมอว่าหมอเอารถไปเสื่องไว้สิหาเขาขี่รถกายหมอวะ
อะไรผ่าออกมา มาก่อนเอารถไปจอดอยู่แล้ว
ขี่กายตีวงใดนะ
บอกแล้ว
คือต้องหาเลยต้องกายว่ะต้องหาเสียงไว้
เราเบิ่งเราส้มเราลุ่นกันพี่น้องจักพากันมาอย่างดอก
ว่า
กวงไก่
มิดจ่อยบ่เห็น
ตอนนี้กำลังอยู่น้องพี่น้องเลย บ่อนเก่าบ่อนเดิมบ่อนที่เราเคยมา
อยู่ฟาร์ม
แต่ดนนั่นแหละที่เราบ่ได้มาพี่น้อง
สวนงัวก็จะเฮือ มาบัดนี้สวนงัวเฮือ
ส่วนงูก็เฮ้อมาบัดนี้ เทื่อที่สองที่เรามา ผักสองผาหลายๆเลย มากินปะพี่น้องเลยจักสิได้หรือบ่ได้
โอ้ยกระป๋อมกูย่านนี้ไปสี่ต้นนั่นแหละ ตรงเดียวน่ะ
บ่มีดอกทะเลาะหากัน
ยังต้นเดียวนะสี่โต
ตรงเดียวนะ
ว้าว ไปจริงจังกับมันมันบ่เห็น
ถ้าขี่รถลองเบิ่งเลยกว่า
นั่นแหละจะขี่รถหานี่เห็น
ขี่รถห้าหนึ่ง
ป้อมมันมักอยู่แถวๆข้างทางเนี่ย
ตรงกลาง
ซองด่างพี่น้องวันนี้ น้องเคยหากนมา อยู่ไก่พี่น้องเขาลงไปบ่ได้ น้ำมันกว้าง ไม่อีลายเลย
กระป๋อมเอ้ย
น้ำมันกว้างพี่น้องเอ้ย โอ้ มันไก่ซุ่มเขาให้พี่น้องเบิ่งกัน สามคนตึกแฮซองด่าง โอ้ย บ่ส่งสิได้กินดอกน้องเว้ย ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเอ้ย กำลัง เอาแฮเออเอามองลงไปกลาง เราแกงหน่อไม้วันนี้อีเถิง
เอายังบ่ได้จักโต
บ่ นั่งถ่ายจนจ่อยแล้วยังบ่ได้จักโตอยู่ น้ำกวงห้ากวงให้
สามคนนี่
โอ้ย พี่น้องตัวหนึ่งอ๋อตัวใหญ่ปลาอย่างก่อนเนี่ย
ไปกินบ่
ปลาจีน ผู้ตึกแฮนี่ได้นะ
ถ้าใช้มองคือสิบ่อยู่แล้ว
วายุมันตัวใหญ่
ปลาแต่โค ไม่ช่องไม่ช่องโตบอลนี่ค่ะ
ไม่ใช่
กูเบียนะ
กูกำลังว่าสิเมื่อแล้วนี่ ตัวตำอิดพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่ ยังขึ้นดีๆ ยังขึ้นสูงสูง เออ ได้ตัวแรก มองน้อยๆสำนั้นบ่ตามขาดติซะ เราเบิ่งเราส่งเราลุ้นนำกันเนาะพี่น้องว่าสิได้จักตัว ลม บ่อยๆ โอ้ยมันข่าวมองแล้วบ่เนาะ แห่ซองด่างก็ได้ตัวหนึ่ง น้ำน้องกวางอีวิอีรอพี่น้อง ดูดแล้วน้ำ <laughs> สั่งให้น้องเคยดูดน้อง
สงกรานต์ก่อนคุณจะถึงมาใหม่
สงกรานต์มันกับบ่บกคือเก่าหั่นแหละ
ฮะ
สงกรานต์กับบ่บก
ว่าสงกรานต์มาแต่เช้าแล้วเลยบ่บอกก็ได้ ปลาตุกปลาของอยากแก่เบียร์
บ้านแห่สามคนแต่แห่ซองด่างพี่น้องเอ้ย บ้านเพิ่นบ้านตอดแดด เล่นน้ำจ้ะ ย่างลบขึ้นลบลงพี่น้องเอ้ย ถ้าได้ปลาตัวเดียว ปลาตัวเดียวก็ตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยบ่ได้ตัวน้อยๆ ตัวเดียวก็คุ้มพี่น้องเอ้ยตัวบักใหญ่นี่ นี่แนนก่อนน้ำไม้ตัวนี้แซ่นี่ตรงวันนี้ ก่อนนี้หน่อยนะ มันบ่ได้เป็นดิ มานำ มาเลาะ เบิ่งผู้ตึก
มันตึกแต่เจ้าบ่อยาก
โอ้ยเขาหากับมาบังบังฮะ ได้ตัวบักใหญ่คุ้มแล้วตัวบักใหญ่นะ ลาเลยพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเอินเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยคลิปหน้าพอกันใหม่บ๊ายบาย